นี่คือช่วงเวลาของพอดแคสต์ในมีคำถามมีคำตอบ พอดแคสต์แนะแนวการศึกษาที่จะทำให้คุณไขข้อข้องใจและพบทุกคำตอบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง RU Radio Podcast
ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ทุกเรื่องที่คุณยังไม่เคยรู้
พบทุกคำตอบได้ในรายการมีคำถามมีคำตอบ ดำเนินรายการโดยรณฤทธิ์ เสาแก้ว
สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการมีคำถามมีคำตอบรายการที่จะไขข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองนะครับที่คุณผู้ฟังเนี่ยได้ถามกันมาผ่านทางช่องทางต่างๆเราได้รวบรวมแล้วนะครับแล้วก็นำมาออกรายการกัน นี่รายการนี้นะครับก็เป็นการจัดทำขึ้นมานะครับตามเสียงเรียกร้องของคุณผู้ฟังหรือนักศึกษาหลายๆคนว่าโอเคบางคนเนี่ยไม่ได้ติดตามผ่านทางอื่นๆนะครับแล้วก็จะมีต่างจังหวัดด้วยที่ยังคงฟังวิทยุอยู่แล้วก็นำออกอากาศกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังเนี่ยสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ผ่านทางย้อนหลังได้นะครับผ่านทางแฟนเพจของสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็แฟนเพจของ RU Radio ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็น Facebook นั่นเองก็เข้าไปฟังกันได้มีแต่เสียงนะครับภาพไม่มี หากผู้ฟังมีข้อสงสัยและต้องการถามคำถามเรานะครับสามารถสอบถามมาได้ผ่านทางเพจต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจของสำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหงเพจของ RU Radio เพจของสปม.รามคำแหงนะครับเพจรอบรั้วรามหรือไม่ก็ PR รามคำแหง University นะครับแล้วแอดมินเนี่ยเขาจะมาคุยกันว่าโอเคเนี่ยคำถามน้องคนนี้น่าสนใจน่าจะออกอากาศนะเพราะว่าหนึ่งคำถามของเขาเนี่ย อีกหลายๆร้อยหลายพันคนเนี่ยเขาน่าจะสนใจอยู่ที่ยังไม่มีช่องทางถามหรือว่าไม่กล้าถามมาเป็นตัวแทนหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับผม นอกจากนี้ ยังสามารถส่งจดหมายติชมรายการของเรามาได้ที่ รายการมีคำถามมีคำตอบสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพ10240นั่นเองครับก็ส่งกันมาเยอะๆส่งกันมาได้นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับคำถามต่างๆที่คุณผู้ฟังหรือนักศึกษา สงสัยนะครับเราได้คัดสรรมาแล้วส่วนจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนั้นติดตามได้อีกสักครู่หนึ่งครับ
ชีวิตผมอะหุ่นกระบอกชัดๆ โดนชักใยมาตลอด ตัดผมตามคำสั่งแม่ เชียร์บอลตามใบสั่งพ่อ แต่งตัวตามคำสั่งแฟน แต่พอเป็นเรื่องเรียน ผมเลือกที่จะตามใจตัวเอง ได้เวลาเลือกทางของตนเอง กับคณะที่ใช่ สาขาที่ชอบ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง 023108614-24 หรือ www.ru.ac.th รามคำแหง ให้โอกาส
เพราะอะไรที่เราแนะนำให้คุณเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
เพราะมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นมหาวิทยาลัยตลาดวิชา ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนในคณะและสาขาวิชาที่หลากหลาย ตามความต้องการของตนเอง โดยไม่จำกัดอายุ ประกอบด้วย
คณะนิติศาสตร์
คณะบริหารธุรกิจ
คณะรัฐศาสตร์
คณะมนุษยศาสตร์
คณะศึกษาศาสตร์
คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
คณะเศรษฐศาสตร์
คณะวิทยาศาสตร์
คณะสื่อสารมวลชน
คณะวิศวกรรมศาสตร์
คณะทัศนมาศาสตร์
คณะศิลปกรรมศาสตร์
คณะธุรกิจการบริการ และยังมีอีกหลากหลายคณะให้เลือกเรียนในอนาคต
และเพราะมหาวิทยาลัยรามคำแหง มีรูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลาย พร้อมเข้าถึงนักศึกษาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก ประกอบด้วย
ตำราหนังสือเรียน จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซื้อด้วยตนเองได้ที่ อาคารสำนักพิมพ์ชั้น 3 มหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากกรุงเทพ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ www.rupress.ru.ac.th
Cyber Classroom หรือการถ่ายทอดสดการบรรยายจากห้องเรียน ให้บริการสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาที่มหาวิทยาลัย แต่ก็ยังสามารถดูการบรรยายผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต ตามเวลาที่อาจารย์บรรยายวิชานั้นจริง เข้าใช้บริการได้ที่ cyberclassroom.ru.ac.th
คอร์ส on Demand หรือวิดีโอคำบรรยายย้อนหลังสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเข้าฟังบรรยายที่มหาวิทยาลัยได้ และฟังผ่านระบบ Cyber Classroom ไม่ทัน ก็ยังใช้บริการดูคำบรรยายย้อนหลังได้ ให้บริการรูปแบบคลิปวิดีโอผ่านเว็บไซต์ www.m-learning.ru.ac.th
eBooks ให้บริการตำราออนไลน์ในรูปแบบ eBooks เข้าใช้บริการได้ที่ e-book.ru.ac.th
DVD บรรยายสรุป จำหน่ายวิดีโอคำบรรยายสรุปรูปแบบ DVD หรือสำเนาผ่าน USB Drive ณ สำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง สามารถใช้บริการได้ที่ สำนักเทคโนโลยีการศึกษา อาคารผาเมืองชั้น 1
และยังมีอีกหลายเหตุผลมากมาย ที่เราอยากให้คุณเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ดูรายละเอียดเพิ่มเติม www.ru.ac.th โทร 02 310 8000
ถ้าจุดหมายที่คุณฝันไว้ดูห่างไกลและยากจะไปถึง แต่เราเชื่อในความกล้าของคุณ มหาวิทยาลัยรามคำแหงมีสาขาวิชาที่หลากหลาย ให้คุณได้เลือกเรียนได้อย่างเสรี เพียงแค่คุณกล้า ที่จะออกแบบชีวิตและจุดหมายของตัวเอง กล้าที่จะก้าวมาที่รามคำแหง โทร 02 310 8614 ถึง 24
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการมีคำถามมีคำตอบ ซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่ร่วมมือกันผลิตระหว่างสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงร่วมกับสำนักบริการทางวิชาการและทดสอบประเมินผลหรือว่าสวป.นั่นเองครับ วันนี้รายการของเราขอเริ่มคำถามแรกกันด้วยคุณเกียรติศักดิ์นะครับ คุณเกียรติศักดิ์ถามมาว่า ผมเป็นนักศึกษาส่วนภูมิภาคต้องการทราบว่าวิชาเลือกเสรีที่สอบผ่านแล้วในหลักสูตรปี 63และเมื่อเทียบโอนปี 65 นำมาคำนวณเป็นวิชาเลือกเสรีในหลักสูตร 65 ไหมครับ วิชาเลือกเสรีที่ผมสอบผ่านแล้วคือ PHI 103 ซึ่งในหลักสูตรปี 65 ไม่มีให้ลงหรือให้สอบ อันนี้ก็ต้องดูหลักสูตรปัจจุบันเป็นหลักครับ รหัสเดิมของคุณเกียรติศักดิ์ก็คือ 63 แต่ต่อมามีการสมัครเรียนใหม่อาจจะเป็น PDG ก็ได้ แล้วก็พอจบม.6 ปุ๊บมาสมัครใหม่ปี 65 อันนี้ก็ต้องยึดหลักสูตรปี 65 ครับ ส่วนวิชาของรหัสเดิม จะเทียบโอนมารหัสใหม่ได้ทุกวิชาหรือไม่นั้น ต้องให้ทางคณะเป็นผู้ตรวจสอบ เพราะว่าปัจจุบัน หลักสูตรมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละปีนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไป เราต้องยึดหลักสูตรปีปัจจุบันเป็นหลัก แต่ทางคณะเนี่ยหรือทางมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็จะพยายามเทียบโอนจากรหัสเดิมมาให้มากที่สุดเทียบเท่ากับของใหม่เลยนั่นเองครับ ที่แจ้งมาว่า PHI 103 เนี่ยหลักสูตร 65 ไม่มีลง ถ้าไม่มีให้ลงก็แปลว่า นำมาเทียบโอนไม่ได้ แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ หลักสูตรใหม่กับหลักสูตรเดิมถึงแม้จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าทางคณะเขาจะพยายามเทียบวิชาจากรหัสเดิม ให้มาใกล้เคียงกับรหัสใหม่นะครับ PHI 103 อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิชาที่มันเนื้อหาใกล้เคียงกันกับหลักสูตรปี 65 ก็ได้ ในส่วนนี้นะครับต้องเอาทรานสคริปต์ไปให้ทางคณะ แล้วก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็ถามคณะ ถ้าคณะชี้แจงแล้วโอเค อันนี้คือโอนได้นะ ส่วนวิชานี้โอนไม่ได้ก็ถามเขาด้านนี้พวกนี้เอาไปทำอะไรบ้าง เทียบโอนเป็นรหัสใหม่อะไรได้บ้างนะครับ จะไปใส่เป็นเลือกเสรีในปัจจุบันก็คงไม่ได้ เพราะว่าตัว PHI เนี่ย มันไม่มีรหัส65มันลงไม่ได้ อะไรประมาณนี้ แต่จะเทียบเป็นรหัสปัจจุบันของหลักสูตรปัจจุบันให้ครับ ต่อมาคุณดาลินะครับ คุณดาลิถามมาว่า อยากทราบว่าต้องมีหน่วยกิตถึงเท่าไหร่เหรอคะถึงจะได้ขึ้นปี2แล้วถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นปี2ต้องทะเบียนเรียนเสียค่าใช้จ่ายเหมือนตอนสมัครเข้าปี1หรือเปล่าคะ เอาตรงค่าใช้จ่ายก่อนนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะจ่ายเยอะสุดนะตอนที่สมัครเรียนครั้งแรกเท่านั้นเพราะจะมีค่าขึ้นทะเบียนนักศึกษาค่าธรรมเนียมการเป็นนักศึกษาใหม่นะครับอันนี้ที่มีส่วนต่างออกมาค่าทำบัตร3อย่างนี้ที่แตกต่างออกมาที่เทอมแรกเท่านั้นที่ต้องจ่าย ส่วนเทอมอื่นนี้เหมือนกันครับนั่นก็คือค่าบำรุงการศึกษาต่อเทอม ค่าบริการข้อมูลสารสนเทศนะครับแล้วก็ค่าหน่วยกิตอันนี้มีชัวร์ๆอยู่แล้วในแต่ละเทอม นะครับเทอม1นะครับเป็นสมัครเรียนใหม่ก็จะประมาณ 3,000 กว่าบาทถึง 4,000 ก็แล้วแต่ตั้งแต่เทอม2เป็นต้นไปเหลือแล้วลดเหลือประมาณครึ่งหนึ่งละประมาณ 1,200 ถึง 1,500 เพราะว่าในเทอม2เป็นต้นไปมันจะเหลือแค่ค่าบำรุงค่าบริการข้อมูลข่าวสารแล้วก็ค่าหน่วยกิตนั่นเองนั่นคือส่วนกลาง แต่ถ้าเป็นส่วนภูมิภาคครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือเป็นค่าธรรมเนียมการสอบวิชาละ60 บาท อันนี้ก็ยังคงใช้อยู่เป็นค่าสถานที่นั่นเอง เนื่องจากว่าภูมิภาคมันเป็นศูนย์สอบที่ต่างๆที่เราไปทำเรา ต้องไปเช่าที่เขา เจ้าหน้าที่เราก็ต้องขอจากโรงเรียนต่างๆไม่ใช่เจ้าหน้าที่จากมหาลัยนะครับเป็นศูนย์ภูมิภาคเวลาสอบตามศูนย์สอบที่ท่านเห็นคุมสอบนั่นคือ เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนั้นๆเนื่องจากว่านักศึกษาเรามีจำนวนมากนะครับเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงานก็มีไปไม่เพียงพออยู่แล้วสอบครั้งหนึ่งประมาณ41ศูนย์สอบ ประมาณ 39-40 จังหวัดนะครับ ถ้าไปกันหมดเลยมหาลัยร้างแน่นอนที่ส่วนกลางก็ไม่ต้องทำงานกันฉะนั้นแล้วทางแก้เราก็คือเราไปเช่าที่คนอื่นเขานะครับในแต่ละเทอมขอยืมสถานที่ใช้ให้ค่าเช่าแล้วก็จ้าง บุคลากรในนั้นเลยเป็นกรรมการคุมสอบซึ่งในการคุมสอบเราก็ไม่ได้ยากมากครับกฎเกณฑ์เราไม่ได้เคร่งเป๊ะเหมือนกับหน่วยงานหลักๆอื่นๆนะครับ ก็แค่ยืนตรวจตาเก็บข้อสอบว่าไม่มีการทุจริตก็แค่นั้น แล้วก็การนับชั้นปีมาต่อที่การนับชั้นปีการนับชั้นปีของเรานะครับ เราไม่ได้ดูตรงหน่วยกิตที่คุณสอบผ่าน เราเริ่มนับตั้งแต่ปีแรกที่คุณสมัครเรียนเลยสมมุติคุณสมัครครั้งแรกภาค166ปีแปลว่าปี66นั่นคือปี1ของคุณ พอข้ามปีไปเป็นปี67นั่นคือปี2ของคุณ นั่นคือการนับนะครับ ปีแรกที่สมัครเรียนคือปี1ปีถัดไปปี2ปี3นั่นไปถึงแม้ว่าในปีแรกคุณจะไม่ผ่านเลยก็แล้วแต่ ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะอยู่ปี1ตลอดเวลานะครับเพราะว่าการลงทะเบียนเรียนของรามคำแหง ไม่เหมือนกับสถาบันอื่นตรงที่ว่าสถาบันอื่นอาจจะมีชุดวิชาให้คุณเลือกลงในเทอมนั้นๆคือบังคับลงเป็น block course ว่าเทอมนี้คุณต้องลงวิชานี้เท่านั้น เปลี่ยนจากวิชาอื่นไม่ได้เพราะว่าเขาล็อกคิวไว้แล้วล็อกห้องล็อกอาจารย์เรียบร้อยแล้วแต่ของรามคำแหงครับเนื่องจากว่าเป็นตลาดวิชาฉะนั้นแล้วเนี่ย1เทอมเนี่ย เราเปิดสอนประมาณ 2,000 กว่าวิชา นักศึกษาสามารถเลือกลงทะเบียนเรียนเองได้เลยนะครับโดยการเลือกวิชาจากหลักสูตรโครงสร้างหลักสูตรปีที่คุณสมัครเรียนแหละคุณไปดูก่อนเลยว่าโอเค ฉันเรียนมนุษย์อิง ฉันต้องเรียนวิชาอะไรบ้างกี่หน่วยกิตจึงจะจบไปดูมันก่อนเลยทีนี้พอจะถึงช่วงลงทะเบียนเรียนนะครับ พอจะถึงช่วงลงทะเบียนเรียนเนี่ยก็ง่ายๆเลย ก็แค่ ไปดูวิชาไปเลือกวิชามานะครับจากหลักสูตรติดตามปฏิทินการศึกษาเราก็จะได้รู้ครับว่า เทอมไหนลงทะเบียนเรียนเมื่อไหร่นะครับ ง่ายๆเอาตั้งแต่ต้น 1นะครับติดตามปฏิทินก่อนก็ได้นะครับเพื่อจะได้ทราบว่ากำหนดการลงทะเบียนเรียนเนี่ยแต่ละช่วงเนี่ยมันอยู่ช่วงไหนเทอมนี้ลงทะเบียนช่วงไหนลงทะเบียนทางช่วงไหนบ้างทางไปรษณีย์วันที่เท่าไหร่ทางอินเทอร์เน็ตกับแอปพลิเคชันวันที่เท่าไหร่นะครับเมื่อทราบไปทีแล้วรู้แล้วลงทะเบียนเรียนยังไงต่อมาเป็นการเลือกวิชาครับนั่นก็คือไปดูโครงสร้างหลักสูตรที่เราเรียนว่า ทั้งหมดเนี่ยมีวิชาอะไรบ้างที่ต้องเรียนหลังจากนั้นเราก็ไปดูวันเวลาสอบจากตารางมร30นั่นคือส่วนกลาง แต่ถ้าเป็นส่วนภูมิภาคเราไปดูวันเวลาสอบนะครับจากคู่มือลงทะเบียนเรียนแยกกัน ส่วนกลางต้องดูมร30นะครับส่วนภูมิภาคต้องดูคู่มือลงทะเบียนเรียน จะดูว่าเทอมนั้นนะวิชาไหนเปิดสอนบ้างเรียนตึกไหนเรียนกี่โมงสอบวันที่เท่าไหร่เช้าหรือบ่ายแยกส่วนกันดู พอรู้แล้วปุ๊บก็เอา list ครับ เอาสักกระดาษสักแผ่นหนึ่งในแต่ละเทอมนะง่ายๆเลยแล้วไปดูโครงสร้างหลักสูตรแล้วเขียนมาเลยว่าเทอมนี้อยากลงวิชาพวกเหล่านี้เขียนไปสัก10วิชา11วิชาก็ได้จากนั้นก็ไปดูวันสอบจากมร30แล้วมาเขียนเรียงกันวิชานี้สอบวันที่เท่าไหร่เช้าหรือบ่ายจากนั้นค่อยมาดูอีกทีหนึ่งครับว่ามีวันเวลาสอบตรงกันหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไปลงทะเบียนเรียนตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ได้นะครับแต่ถ้ามีนักศึกษาก็ต้องเลือกลงวิชาที่วันเวลาสอบไม่ตรงกัน ไม่งั้นจะมีปัญหาอีกทีหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าเราจะรู้วันสอบล่วงหน้ารู้วันสอบซ่อมล่วงหน้าก็แล้วแต่ แต่อนาคตไม่แน่ว่าช่วงสอบซ่อมคุณอาจจะไม่ว่างก็ได้ บางคนก็ตั้งใจ ลงวิชาที่วันเวลาสอบไม่ตรงกันมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของเขา1เทอมถ้าเป็นภาค1ลงทะเบียนเรียนได้ประมาณ 9-22 หน่วยกิตขั้นต่ำ9หน่วยกิตนะครับสูงสุดก็ไม่เกิน22หน่วยกิตนั่นคือเทอม1เทอม2เช่นเดียวกันทั้งส่วนกลางภูมิภาคนะครับ9-22หน่วยกิตส่วนซัมเมอร์ก็ไม่เกิน9หน่วยกิต ส่วนกลางและ ภูมิภาคเหมือนกัน ทีนี้จะไปแตกต่างกันตรงที่เทอมที่เราใช้สิทธิ์กาขอจบครับนั่นก็คือคุณเรียนเก็บหน่วยกิตไปเยอะละเก็บไปเรื่อยๆจนเหลือตามเกณฑ์ที่เหลือแค่นี้ไม่เยอะ นะครับไอ้9ถึง22มันก็จะเปลี่ยนไป นะครับไม่เกิน9ถึงก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากเทอมที่ปกติที่คุณลงไว้นะครับเทอม1ลงได้9ถึง22เทอม2 9ถึง22ซัมเมอร์ไม่เกิน9หน่วยกิต เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเรียนไปแล้วคุณมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์กาขอจบตอนลงทะเบียนเรียนนะครับตอนที่คุณลงทะเบียนเรียนจะมีช่องอันนึงที่ว่าขอจบ อันนี้หน่วยกิตที่คุณจะลงได้มันจะเพิ่มขึ้น ถ้าใช้สิทธิ์กาขอจบเทอม1ลงได้ไม่เกิน30หน่วยกิต เทอม2ลงได้ไม่เกิน30หน่วยกิตซัมเมอร์ลงได้ไม่เกิน18หน่วยกิตนั่นคือส่วนกลาง แต่ถ้าเป็นส่วนภูมิภาคทุกเทอมครับเทอม1เทอม2ซัมเมอร์ เท่ากันก็คือไม่เกิน30หน่วยกิต บางคนถามว่าทำไมถึงไม่เกิน30ล่ะในเมื่อมันเจอปกติมันลงได้9ถึง22หน่วยกิต ที่เราตั้งว่าไม่เกิน30หน่วยกิตนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเหลือ ไม่ถึง9หน่วยกิตอาจจะเหลือแค่ประมาณ3หน่วยกิต6หน่วยกิตก็ได้ เลยใช้คำว่าไม่เกิน30ก็คือ1ถึง30หน่วยกิตนั่นเอง อันนี้เฉพาะคนที่ใช้สิทธิ์กาขอจบนะครับบางคนอยากลองของโอเคจะอยากลงเยอะกว่าปกติอยากลง30หน่วยกิตกาขอจบซะเลย ไม่ต้องห่วงครับระบบเราดักไว้แล้วจะมีการแจ้งเตือนทันทีนักศึกษายังไม่มีสิทธิ์กาขอจบนะลงทะเบียนเรียนได้ไม่เกิน22หน่วยกิตไม่เกิน9หน่วยกิต ถ้าใครอยากรู้อยากลองก็ไปลองกันได้นะครับเดี๋ยวจะมีข้อความแดงๆเตือนขึ้นมาเองก็ต้องเลือกลงตามนั้นอย่าลืมนะครับ ในแต่ละเทอม 1. ติดตามปฏิทินจะได้รู้ว่าลงทะเบียนเรียนเมื่อไหร่นะครับ 2 ก็คือเลือกวิชาจากหลักสูตรอยากเรียนวิชาไหนก็มา list ใส่กระดาษเอา 3 ไปดูวันเวลาสอบเอาจากม.30ส่วนกลางคู่มือลงทะเบียนเรียนส่วนภูมิภาค 4 ก็ไปลงทะเบียนเรียนตามกำหนดการที่ทางวิทยาลัยกำหนดไว้ไปที่นี้สำคัญนะครับบางคน ไม่รู้ว่าจะลงเรียนเมื่อไหร่เทอมนั้นต้องทำอะไรยังไงบ้างบอกเลิกบอกเพิ่มสอบซ้ำซ้อนเมื่อไหร่ปฏิทินเป็นเอกสารที่บอกทุกอย่างล่วงหน้าเลย save ครับมันเป็นภาพภาพเดียวในมือถือเราถ่ายรูปกันได้เก็บในมือถือเป็นร้อยๆพันๆเรื่องเลย สำหรับการศึกษานะครับก็สำคัญเช่นเดียวกันก็ save ไว้หรือถ้าใครนักศึกษาอยาก ถ้านักศึกษานะครับ เมื่อกี้ที่บอกไว้ข้างต้นเป็นค่าลงทะเบียนเรียนเนี่ยส่วนหนึ่งที่พี่บอกว่าค่าบริการข้อมูลสารสนเทศ100 บาทเมื่อก่อนจะเป็นค่าข่าวรามที่เป็นรูปเล่มเป็นฉบับแล้วก็ส่งไปตามบ้านแต่ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไป นะครับแล้วเปลี่ยนเป็นรูปแบบออนไลน์ก็ไปดูกันได้ที่ info นะครับ .ru.ac.th อันนี้จะเป็นข่าวรามแบบออนไลน์ ก็ไปดูกันได้นะครับอีกส่วนหนึ่งเราจะแปลเปลี่ยนการส่งข้อมูลผ่านทาง SMS นั่นคือ Short Message เบอร์โทรที่ท่านให้ไว้กับทางมหาวิทยาลัยนะครับไปอัปเดตผ่านระบบ e-service ไว้ด้วย ในแต่ละเทอมเวลามีข่าวสารลงทะเบียนเรียนหรือว่าเรื่องต่างๆที่น่าสนใจทางงานประชาสัมพันธ์ใหญ่เนี่ยเขาจะส่ง SMS ไปให้เป็น Short Message นักศึกษาส่วนกลางแต่ลงทะเบียนเรียนภาคนี้วันที่เท่าไหร่แล้วก็จะมีลิงก์ให้ก็คลิกไปในลิงก์จะเป็นรายละเอียดบอกก็เข้าไปดูในนั้นได้นั่นคือ Short Message อีกอันนึงคือเป็น LINE แอด เราเงินที่ท่านที่ได้จากท่านนะครับไปทำเป็น LINE แอดซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงเหมือนกันนะครับ ก็ เป็น LINE Official ที่เอาไว้ส่งข้อมูลข่าวสารอันนี้ก็จะเป็นข้อความและภาพได้เยอะหน่อยมันมีข้อจำกัดในส่วนนี้ก็เข้าไปแอดกันได้แอดนะครับ sign at ru today ไปเพิ่มเพื่อนกันได้เอาไว้ฟังข่าวสารต่างๆดูข่าวสารต่างๆนะมีประโยชน์มากๆเลยแล้วก็เพจต่างๆเนี่ยก็ควรติดตามไว้เพจคณะเพจของสวป.เพจของสำนักเทคโนนะครับเพจของ PR รามคำแหง University อันนี้ก็ควรติดตามกันไว้นะครับ เป็นข่าวสาร เรากดติดตามเพจอื่นกันละมากดติดตามเพจของมหาลัยกันบ้างนะครับจะไม่ได้ไม่พลาด ข้อต่อมาคุณดอกเหมยนะครับ ดอกเหมยสามารถดูบรรยายย้อนหลังได้ที่ไหนล่ะคะ โรงเรียนม.รามส่วนกลางไว้ค่ะ นักศึกษาส่วนกลางนะครับ จริงๆเรามีการเรียนการสอนกัน 3 รูปแบบ 1 ก็คือการเรียนการสอนในห้องเรียน ที่นักศึกษา walk in เข้ามาตามห้องเรียนต่างๆ มานั่งฟังบรรยายเจออาจารย์ คุยเจอเพื่อนๆ 2 เป็นการบรรยายถ่ายทอดสดนะครับ Cyber Classroom ผ่านทางที่เรานั่งอยู่ในห้องเนี่ยแหละ เพื่อนๆอยู่บ้านอาจจะเป็นถ่ายทอดสดได้ แต่ข้อจำกัดมันมีอยู่ตรงที่ว่ามันไม่สามารถถ่ายทอดได้ทุกวิชา เพราะอย่างที่บอกไว้ว่าในแต่ละวันเนี่ย เราเรียนกันประมาณหลายร้อยเลย หลายร้อยวิชาเลย นะครับดังนั้นกล้องที่บันทึกได้มีแค่บางตึกเท่านั้น บางวิชาเนี่ยอาจารย์เขาสอนที่คณะสอนที่ห้องเรียนเล็กๆนะครับ ซึ่งมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของงานอาคารหรือว่าเทคโน ก็ไม่สามารถบันทึกเป็นเทปได้ แล้วก็การบรรยายสดเนี่ยเขาจะมีเฉพาะวิชาที่ทางวิทยาลัยกำหนดไว้นะครับ ในช่องทางที่อาจารย์เขาไปเลือกไว้ โอเค วิชานี้ ได้จองห้องนี้เป็นห้องเรียนนะ ซึ่งมันสามารถบันทึกเทปได้ ก็ไปดูกันได้ อีกอันนึงก็คือเป็นเทปบรรยายย้อนหลัง ถ้าใครไม่ทันบรรยายสดนะครับ ก็เป็นเทปย้อนหลังเอา ซึ่งเทปย้อนหลังเนี่ยมันบันทึกอยู่แล้ว เกือบทุกวิชาอยู่แล้ว อย่างที่บอกไว้ครับว่า เทปย้อนหลังมีเกือบทุกวิชาที่เปิดสอนในแต่ละเทอมประมาณ 90% เลย แต่ว่าบางวิชาเป็นวิชาที่นักศึกษาลงไม่เยอะ เป็นวิชาที่อาจารย์ไปสอนที่คณะเอง หรือว่าเป็นห้องเล็กๆนะครับ ที่นั่งกันไม่เกิน 100-200 ซึ่งไม่มีกล้องบันทึกไว้ นอกเหนือการควบคุมนะครับ ก็ต้องไปคุยกับอาจารย์อีกทีหนึ่งว่าถ้าไม่มีเทปย้อนหลังทำงานไปด้วย ไม่ได้เข้าเรียนด้วย มีแนวทางในการอ่านหนังสือยังไงเทคนิคนะครับ ก็แล้วเป็นแนวข้อสอบดีกว่า อันนั้นคุยกับอาจารย์ได้นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถเข้าไปพูดคุยกับทางคณะปรึกษาได้ หรือไปคุยกับทางอาจารย์ก็ได้ ถ้าติดต่อได้นะครับ เพราะอาจารย์เขาสอนหลายวิชาต่อคนไม่ได้ว่าวิชาเดียว สอนคนเดียวไม่ใช่ 1 คนอาจจะสอนประมาณ 5 วิชาก็ได้ เวลาว่างเขาจะน้อยมาก ฉะนั้นแล้ว ถ้าเป็นการเข้าไปพูดคุยได้ หรือว่าขออีเมลอาจารย์ปรึกษา โอเค หนูทำงานค่ะ ผมทำงานครับ ผมไม่มีเวลาเข้าเรียน ขออาจารย์ไม่มีเทปย้อนหลังเลย ผมต้องอ่านตรงส่วนไหนดี อยากแนะนำเป็น guideline นิดๆ ไม่ต้องบอกทั้งหมดก็ได้ครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องอ่านกว้าง เล่มหนึ่งประมาณ 200 กว่าหน้าสมมุติ หนังสือเล่มหนึ่ง200 หน้า แต่ถ้าอาจารย์จับจุดได้ โอเค คุณไม่อ่านบทนี้มา อย่างเนี้ย ไม่ต้องไปเยอะมาก เราก็จะได้จาก 200 อาจจะเหลือแค่ประมาณ 10 หน้า อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนภูมิภาคก็เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูเจ้าอย่างได้ ทีนี้วิธีการเข้าไปดูก็ง่ายๆเลยครับ เข้าไปเว็บหลักของมหาวิทยาลัยครับ www.ru.ac.th เป็นเว็บหลักนั้นจะมีข้อมูลข่าวสารเยอะแยะ เราเข้าไปตรงเลือกของสื่อการเรียนการสอน นะครับ แล้วก็ไปเลือกส่วนกลางหรือภูมิภาคก็เลือกเอา มันจะมีทั้ง Cyber Classroom แล้วก็วิดีโอย้อนหลัง Course on Demand นะครับ ก็ไปเข้าดูกันได้ เป็นการทบทวนนอกเหนือจากตำรา ก็เป็นเทปที่อาจารย์สอนในห้องนี่แหละครับ เผื่อว่าอาจารย์จะบอกในข้อสอบท้ายบทอะไรประมาณนี้ คุณณัฐธิดาถามว่ารหัส65กาจบลงได้เยอะสุดกี่หน่วยกิตคะทั้งเทอมปกติและซัมเมอร์ อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ของคุณดาลี่เหมือนกันนะครับนี่คุณณัฐธิดาก็ง่ายๆครับรหัส65เป็นต้นไป นะครับทั้งส่วนกลางและภูมิภาคถ้าเป็นเทอมปกตินะครับที่กำลังเรียนอยู่ไม่ได้ใช้สิทธิ์กาขอจบเทอม1ลงได้ตั้งแต่9ถึง22หน่วยกิตเทอม2ลงได้9ถึง22หน่วยกิตส่วนซัมเมอร์นะครับส่วนกลางไม่เกิน9หน่วยกิตภูมิภาคก็ไม่เกิน9หน่วยกิตอันนี้ใช้เกณฑ์เดียวกันทั้งกลางและภูมิภาคถ้าเป็นเทอมปกติ แต่ถ้าเป็นเทอมที่เราใช้สิทธิ์กาขอจบ แยกส่วนแล้วทีนี้ นะครับหน่วยกิตจะลงได้ไม่เท่ากันละในบางเทอม ถ้าเป็นเทอมที่ใช้สิทธิ์กาขอจบส่วนกลางเทอม1ลงได้ตั้งแต่1ถึง30หน่วยกิตจะเพิ่มขึ้นละ จาก9 22เป็น1ถึง30หน่วยกิตละ เทอม2ก็1ถึง30หน่วยกิตเช่นเดียวกันอันนี้ส่วนกลางนะครับ ส่วนภาคฤดูร้อนหรือภาคซัมเมอร์ ลงได้1ถึง18หน่วยกิต อันนี้คือเคสที่ใช้สิทธิ์กาขอจบของส่วนกลาง แต่ว่าของส่วนภูมิภาคนะครับส่วนภูมิภาคนะเทอม1เทอม2เท่ากันครับก็คือ1ถึง30หน่วยกิต แตกต่างออกไปตรงเทอมเป็นเทอมของ ซัมเมอร์หรือฤดูร้อน ส่วนกลางลงได้แค่1ถึง18แต่ถ้าเป็นส่วนภูมิภาคตั้งแต่1ถึง30นะครับเทียบเท่ากับภาค1ภาค2นั่นคือภูมิภาคบางคนก็ถามทำไมไม่เท่ากันเลยล่ะนักศึกษาเหมือนกันทำไมต้องแบ่งแยกทำไมต้องลงไม่เท่ากัน ของส่วนกลางอ่ะ เขาจะมีช่วงในการสอบเยอะกว่าภูมิภาควิชาที่ให้เลือกลงมันเยอะกว่ามันหลากหลายกว่านะครับแต่ช่วงเวลาในการสอบเนี่ยจะเป็นเทอม1เราจะมีช่วงในการสอบประมาณ20วัน เทอม2ประมาณ14วันซัมเมอร์8วันเทอมซ่อม6วันนั่นคือส่วนกลาง แต่ของส่วนภูมิภาคเขาเลือกไม่ได้ครับ จะเป็นเทอมไหนก็แล้วแต่เขามีช่วงเวลาการสอบแค่4วันต่อเทอม เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์แค่นั้น วิชาที่เขาจะลงมันก็เลยวิชาลงน้อยกว่าส่วนกลางด้วยนะครับคล้ายกึ่งกึ่ง block course เลยนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเป็นส่วนภูมิภาคเรียนตามต่างจังหวัด วิชาที่ให้ลงก็เลยน้อยลง บางคนเนี่ยลงไป7วิชาอาจจะสอบวันหนึ่ง2วิชา เช้าวิชาบ่ายวิชาพอวันอาทิตย์เช้าวิชาบ่ายวิชาติดอยู่อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเลยทุกเทอมจนกว่าเขาจะจบการศึกษานะครับก็เลยเอื้อให้เขาหน่อยหนึ่งที่จะลงได้เพิ่มขึ้น อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยก็คือว่า Pre-degree นะครับ Pre-degree เป็นการเรียนเก็บหน่วยกิตฉะนั้นแล้ว Pre-degree ไม่มีสิทธิ์กาขอจบครับ ลงเรียนเก็บหน่วยกิตไปเรื่อยๆถึงแม้หน่วยกิตเขาจะ ใกล้ครบแล้วก็ตามนะครับของ Pre-degree เนี่ยมีเคส special หน่อยหนึ่งก็คือหลังจากที่เรียนไปแล้วปุ๊บบางคนเก่ง เก่งขนาดที่ว่าเรียนครบทุกวิชาตอนที่เรียน Pre-degree เลยพอจบม.6 ปุ๊บผู้ปกครองก็เข้าใจนักศึกษาก็เข้าใจเองบางคนนะครับก็ ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้อ่านกฎเกณฑ์นะครับพอเก็บหน่วยกิตครบปุ๊บโอเค สมัครเรียนใหม่แล้วจบได้เลยจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนักศึกษา Pre-degree ที่เรียนมาแล้วถึงแม้จะเก็บหน่วยกิตครบก็ตามเมื่อมีการสมัครเรียนใหม่ ต้องยอมทิ้ง2วิชาหรือ6หน่วยกิตครับเพราะมีหลักเกณฑ์อยู่ว่านักศึกษาที่เคยเรียน P-Degree มาและมาสมัครใหม่รุ่นม.6 และต้องการจะสิทธิ์กาจะจบเลยเนี่ยต้องมีการลงทะเบียนเรียนขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า6หน่วยกิตในเทอมแรกที่สมัครเรียนใหม่และต้องสอบผ่านด้วย นั่นคือหมายความว่าต้องมีหน่วยกิตที่สอบผ่านจากรหัสใหม่ครับประมาณ6หน่วยกิตเป็นต้นไป จึงจะจบการศึกษาในรหัสใหม่ได้ ไม่ใช่ว่าเทียบโอนมาปุ๊บทั้งหมดตุ้มแล้วก็ยื่นเรื่องจบเลยไม่ใช่ นะครับรหัสใหม่คุณต้องมีหน่วยกิตพัฒนาด้วยขั้นต่ำ6หน่วยกิตเป็นต้นไปนั่นเองครับ ก็ต่อมาคุณภัทรพลนะครับเราเรียนวิศวโยธามาค่ะ ออกมาครับตอนนี้กำลังขึ้นปี2แล้วแต่คิดว่าเรียนไม่ไหวและอยากทำงานไปด้วยเราอยากเทียบโอนหน่วยกิตจากวิศวะมทรพระนครมารัฐศาสตร์ม.ราม เอกบริหารธุรกิจค่ะ เราอยากรู้ว่าเราจะเทียบโอนได้ประมาณเท่าไหร่คะโอเคอันนี้เป็นเคสของการเทียบโอนนะครับเทียบโอนจากที่อื่นมารามจะมีอยู่2แบบ1ก็คือโอนแบบจบนั่นก็คือคุณจบป.2 ต้นไป เราจะโอนแบบเหมาวิชาเลยนะครับไม่ต้องมานั่งดูว่าเรียนอะไรมาบ้างเอาตุ้มเลยไปนิติก็ได้30กว่าไป บริหารได้ประมาณ48ไปมนุษยศาสตร์ได้ประมาณ51อะไรประมาณนี้แต่เคสของคุณภัทรพลเป็นเคสที่เรียนแล้วไม่จบเป็นการย้ายโอนจากสถาบันอื่นนะครับ1ต้องสิ้นสุดสถานภาพจากที่เดิมก่อนจะลาออกก็แล้วแต่พ้นสภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถึงจะโอนเกรดมาได้นะครับแล้วก็การพ้นสภาพต้องพ้นสภาพก่อนจะสมัครเรียนราม บางคนเรียนรามไปก่อนแล้วเรียนที่อื่นควบคู่ไปต่อมาที่อื่นเรียนไม่ไหว ลาออกซะเลยหลังจากที่สมัครเรียนรามไปแล้วต้องการย้ายเกรดมาที่รามคำแหงอันนี้ไม่ได้ นะครับต้องสิ้นสภาพก่อนสมัครเรียนรามจึงจะย้ายเกรดได้ทีนี้ ถ้าเทียบโอนแบบไม่จบจากที่อื่นเราจะดูเป็นรายวิชาแล้วครับทีนี้ ดูจากคำอธิบายรายวิชาบวกกับ transcript ครับ ทางคณะเขาจะเช็คให้นะครับว่าวิชาไหนที่มันโอนได้บ้างเนื้อหาวิชาตรงกันไหมและต้องเป็นเกรด C หรือ 2.00 เป็นต้นไป จึงจะเทียบโอนมาได้นะครับ แล้วก็เนื้อหาวิชาเนี่ยต้องประมาณ 70% เป็นต้นไปเท่าที่เคยคุยกับคณะมา ไม่ต้องร้อยเป๊ะ วิชาของคุณชื่ออาจจะไม่เหมือนกับที่รามแต่เนื้อหาวิชามันเหมือนกับที่รามนั่นแหละครับตรงนั้นจำเป็นคำอธิบายและวิชาเนี่ยจำเป็นเลยคณะก็จะดูให้ว่าโอเคเนื้อหาเนี้ยมันตรงกับวิชาอะไรของรามนะแล้วก็โอนให้ ต้องเป็นเกรด C เป็นต้นไปเทียบได้เกรดเดิมนะครับ A B C ที่โอนมาได้แล้วก็ได้เกรดเดิมด้วยแต่ สำคัญที่บอกไว้ประจำก็คือว่าเกรดที่โอนมาจากสถาบันอื่น นะครับจะแบบจบหรือไม่จบก็แล้วแต่ จะไม่ถูกนำมาคิดเกรดเฉลี่ยรวมตอนจบครับเกรดเฉลี่ยรวมของรามเราคิดเฉพาะวิชาที่สอบผ่านเพิ่มเติมจากรามคำแหงเท่านั้น เรียนผ่านครบทุกวิชาตามหลักสูตรได้เกรดเฉลี่ยรวม 2.00 เป็นต้นไป ก็แจ้งจบได้ แต่ถ้าคุณเรียนครบหลักสูตรแล้ว แต่ว่าเกรดเฉลี่ยไม่ถึง 2.0 ก็ต้องนำตัวที่ได้ด็อกกับด็อกบวกหรือว่า D กับ D บวกไปลงทะเบียนเรียนเพื่อรีเกรดใหม่ให้ได้เกรดสูงขึ้น นะครับจนกว่าจะได้ 2.00 เป็นต้นไป จึงจะแจ้งจบได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมีคำถามมีคำตอบกับ ข้อสงสัยต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่ผู้สนใจถามเข้ามานะครับ ที่ผมและทีมงานเนี่ย สำนักบริการทางวิชาการและทดสอบประมวลผลร่วมกับสำนักเทคโนโลยีการศึกษานะครับภูมิใจมานำเสนอกันคัดสรรกันมาเลยก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนเลยที่ถามกันมานะครับ อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ผ่านทางย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจของสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงและก็เพจของ RU Radio ได้อีกช่องทางหนึ่งครับ สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ มีคำถามมีคำตอบย้อนหลังได้ทาง www.techno.ru.ac.th